รถยนต์แบรนด์ไหนครองใจเด็กสยามมากที่สุด
แล้วเราไปถามกันค่ะ
แมนค่ะ
โอ้ยไม่ธรรมดาสาวน่ารักรู้จักผมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย
ซีวิคค่ะฮอนด้า
ซีวิตปกติเขาชอบรถยุโรปกันแล้วเราไม่ชอบเหรอ เราเป็นขวัญใจซีวิต
ใช่
Porsche ครับ
พอชเหรอ
ใช่นึกสภาพนี่แบบคนขับ Porsche ในกรุงเทพอะที่แบบขับผ่านไปคือแบบอุ้ยตามเป็นประกายคือสักวันหนึ่งเราอยากได้แต่ว่าตอนนี้คือกินมาม่าไปวันๆก่อน
ปอร์เช่ครับ
พอเช่เลยเหรอเพราะอะไรฮะ
ใช่ สปอร์ตสวยดีอะไรเงี้ยชอบชอบความรูปทรงของมันนี่
บี วาย ดี ครับ
บี วาย ดี โอ้ยสาวกรถไฟฟ้า
เป็นรถที่แบบเคยเคยนั่งรถเพื่อนอ่าแล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่มดีใช่เวลานั่งรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็รู้สึกประหยัดพลังงาน
เบนซ์ครับ
อ่ะแล้วน้องอ่ะ บี เอ็ม
Honda ครับ
Honda
ครับผม
เป็น บี เอ็ม Audi Porsche อะไรอย่างงี้ไม่ชอบเหรอครับ
ไม่ชอบครับชอบแบบว่าไทยบ้าน ชอบแบบว่าไทยบ้าน
เยี่ยม
เอ่อแมคลาเรนครับ
แม็กลาเรนโอ้โห
ชอบ ซี อาร์ วี ค่ะ
ซี อาร์ วี Honda
ใช่ รถครอบครัวเท่านั้น
รถครอบครัว
ใช่
เราไม่มองพวกแบบเบนซ์ บี เอ็ม Porsche อะไรพวกนี้เหรอครับ
ถ้าอนาคตจะมองเป็น บี เอ็ม มากกว่า
มองเป็น บี เอ็ม
ใช่
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าแบบว่าเสิร์ฟบุคลิกด้วย ให้ความแบบว่า highness มีความแบบ luxu ด้วย
โอ้โห
ใช่
Mercedes ครับ
Mercedes เลย โอ้โหเพราะอะไรอะครับ
มันสมรรถนะด้วยครับ แล้วก็ผมว่ามันหล่อสุดสุดละ
หล่อสุดละ
ใช่
พี่ใช้อะไรอยู่คะตอนนี้
ค่ะอ่ามาที่บ้านขับ Honda กับ Mercedes
โอ้ยหนุ่มหล่อเศรษฐี
โอ้โห สาธุครับ
พี่ทำงานอะไรอยู่
อ๋อ ตอนนี้ทำธุรกิจครับ เป็นแฟรนไชส์ชานมครับ
แฟรนไชส์ชานม
เพนกวินมิลทีครับ แล้วก็เป็นอ่าผู้บริหารอยู่ไทยประกันชีวิตด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยดีใจจริงเจอ ซี อี โอ พันล้านนะทุกคนยี่ห้อรถในดวงใจของเพื่อนๆคืออะไรครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับส่วนผมอ่ะ Ferrari แล้วเธออ่ะ
อาร่ากูดแคทค่ะ
รถอะไรเนี่ย